สวัสดีปีใหม่ค่ะ วันนี้นะคะ 31 ธันวาคม 2563 อยู่ที่โรงแรมพูแมนภูเก็ตพันวาบีชค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้กล้องป๊าป๊าอาจจะดูแล้วเป็นยังไงคะ
ไม่
มีความชัดบ้าง หน้าเบลอ หน้าชัดเบลออะไรก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามัน
กล้องฟ้าเจ๊งค่ะ
เพราะอะไรคะ
เด็กจิ๋วทำอ่ะ
ไม่ใช่ มันเจ๊งของมันเอง คือมาเจ๊งที่ทริปนี้แหละ อยู่ดีก็เจ๊ง ฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้มันอาจจะลวนๆหน่อย
ก็คือจอใช้ไม่ได้มันเลยโฟกัสไม่ได้
จอที่ทัชสกรีน มันเลยป๊าก็เลยเนี่ย นี่พูดไปตั้งหลายรอบแล้วนะ เพราะมันโฟกัสเจ๊งอะพูดใหม่พูดใหม่
ค่ะ
พูดใหม่
ใช่
ฉะนั้นตอนนี้พูดไปเราไม่คัดแล้วนะ ถึงมันจะหน้าเบลอก็ยอมนะ
ใช่ค่ะ
เอาตัวนิ่งๆนะตัวนิ่งๆ
ตัวนิ่งๆห้ามขยับนะลูก <laughs> อ่ะวันนี้ก็อากาศดีมาก
พยายามเก่งอยู่นะคะ
เรากำลังรอเขาดาวอยู่ก็คือว่าข้างหลังเขาไม่ได้พูดผิด
ใช่ค่ะ เห็นไหมคะข้างหลังเราพระจันทร์เต็มดวงค่ะ
พระจันทร์เต็มดวงค่ะสวยมาก
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ
อากาศดี วันนี้ก็เป็นวันดีๆนะ เพราะว่าอากาศดีทั่วประเทศ เมื่อกี้อาม่าเพิ่งโทรมาบอกว่าราชบุรี 18 องศา
โอ้โหแปลว่าอากาศดีมาก
เขาบอกว่ากรุงเทพก็ประมาณนี้ หนาวหนาวแล้วอากาศ
แล้วที่ภูเก็ตเนี่ยคะ
ภูเก็ตก็ไม่รู้แต่ว่าลมแรงและเย็นเลยอ่ะเนี่ยเย็นหนาวเย็นมาก
หนาว เย็นสบาย
วันนี้อากาศดีทั้งวันเลย แล้วก็อ่ะเดี๋ยวปีก่อนที่จะขึ้นปีใหม่ เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์ในปี 2020 หรือ 2563
ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเพราะว่ามันจะมี
เกิดเรื่องสำคัญสำคัญขึ้นมากมาย
เช่น
เลยเหตุการณ์โควิด-19 นั่นเองค่ะ
โควิด -19
แบบว่าทำให้แบบว่าชีวิตคนทั้งโลกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนไปแบบ
ใช่ พลิกผัน
ทุกอย่างเลยใช่ค่ะ
ทุกคนแบบส่วนมากก็จะแย่ลงเนาะ
แล้วชีวิตเราฮะ
ชีวิตเราก็กระทบบ้างนะ แต่ไม่ได้ถึงกับว่าแบบ
ใช่
แย่มากแบบบางคนแบบต้องปิดกิจการ บางคนทำร้านอาหารทำท่องเที่ยวทำอะไร
โรงแรมบางโรงแรมก็
ปิดไปเลยอย่างตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตใช่ไหมเราจะเห็นได้ชัดว่าโรงแรมหลายโรงแรมก็คือว่ามีผลกระทบ
มีปิดไปเลยเหมือนกัน เงียบเหงามากส่วนป่าตองคือแบบ
เราไป
เป็นเมืองร้าง
เหมือนร้างไปเลยเมืองร้าง
เป็นเมืองร้างคือป่าตองเนี่ย เมื่อก่อนที่เรามา มันจะแบบคึกคักแสงสี ตอนนี้คือแบบปิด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 หมดเลยอ่ะ
มีแบบคนเต็ม
คือเพราะว่านักท่องเที่ยวมาไม่ได้ เราก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นไม่ได้ ไปเที่ยวเมืองนอกไม่ได้
มีข้อดีไหมคะโควิด
ฮะ
ก็มีนะคะโควิดีมีข้อดีค่ะก็คืออย่างเช่นเราได้ใช้เวลาอยู่บ้านมากขึ้นก็คือ
ม อยู่กับครอบครัว
ช่วงแรกๆที่เขาล็อกดาวน์ไม่ให้ไปโรงเรียนไม่ออกจากบ้านเลยไม่ไปต่างจังหวัดเลยแม้นิดเดียวก็คือเราก็ได้เล่นกีตาร์เล่นเปียโนที่สำคัญที่สุดได้ดูซีรีส์แล้วเรา
มีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง
เป็นจุดเริ่มต้นของซีรีส์เกาหลี
ก็ได้
ใช่ ชอบมากเลย
ตอนนี้คือติดมากค่ะอ่ะเลยจะไม่พูดเรื่องซีรีส์เลย
ชอบมาก เราได้ทำอาหารอะไรแปลกๆ
ก็คือเราได้
ใช่ไหม
นะคะ
แล้วก็ได้กินอาหารป๊าป๊า
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยคือเมื่อก่อนนู้นเลยนะคะ ป๊าที่ยังไม่มีโควิดป๊าเขาจะทำอาหารแบบตั้งตอนเด็กอยู่เด็กๆแบบว่าเพื่อนใครมาก็จะแบบทำให้กินทุกคนจนทุกคนแบบโอ้โหกินไม่ไหวแล้ว
ทำอร่อยมากแต่ตอนเนี้ย
ใช่ทำทุกวัน
ตอนหลังๆมาก็ไม่ยอมทำเพราะไม่
หยุดไปเลย พอ
พอโควิด
โควิดทำอีกเขาอยู่บ้าน
ก็เลยแบบว่าได้กินโน่นนี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อ่ะจุดเปลี่ยนแปลงมีอะไรคะ
ก็ข้อดี เป็นแปลงอะไรคะของโควิดใช่ไหม
ปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา
อ๋อปีที่ผ่านมาก็
เด็กจิ๋วย้ายโรงเรียน
เด็กจิ๋ว
อยู่ย้ายโรงเรียน
ยังไม่ย้ายเกือบจะย้ายเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยย้ายคือถือว่าย้ายแล้วพอสิ้นปีนี้คือก็คือออกจากโรงเรียนเก่ามาแล้วเดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงย้าย
ถือว่าย้ายแล้วค่ะ
ย้ายไปไหนคะ
โรงเรียน ย้ายไปโรงเรียน
ย้ายไปโรงเรียนเซนต์สตีเฟนค่ะ
การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของน้องพริมแล้วก็มีเรื่องบ้านเราคือเดี๋ยวพูดเรื่องบ้านในปีที่ผ่านมาก่อนจริงๆบ้านเรามันต้องเสร็จแล้วใช่ไหมป๊าในปีที่ผ่านมันต้องเสร็จแล้วแต่ว่ามันไม่เสร็จค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่า
ไม่จริงเราต้องมาเขาน์ดาวน์ที่บ้านใหม่แล้วนะตอนนี้
ขอโทษ ใช่ ต้องเสร็จแล้วแต่ว่าช่างเนี่ยคือไม่ได้เทนะแต่ไม่ทำไม่หนีไม่เทไม่ทำอะไรทั้งสิ้นอยู่นิ่งๆ
ไม่นะ อยู่นิ่งๆเราก็ไม่รู้ว่าจะทำไงก็คือผู้รับเหมาด้วยค่ะตอนนี้ก็คือเราต้อง ให้ผู้รับเหมายกเลิกสัญญากันแล้วป้าเนี่ยต้องรับเหมาตัวเองไม่งั้นคือบ้านเราไม่มีทางได้อยู่ในชีวิตนี้นะคะถ้าเกิดว่า
หัวยุ่ง ใช่ตอนนี้ปาก็จัดการด้วยตัวเองของเขาคนเดียวเลยคือเขาก็ไปหาช่างมาช่าง
อ่าค่ะ
ก่อฉาบช่างอลูมิเนียมช่างอันนี้ช่างนู่นช่างนี่ใช่เป็นแบบ
แต่ไม่เป็นบริษัทผู้รับเหมา เพราะเผื่อเป็นบริษัทผู้รับเหมามัน
มันแพง
ต้องเสียเพิ่มอีกสัก5 ล้านอ่ะ
ใช่เคยไปให้เขาตีราคามาเจ้าหนึ่งจ่ายเพิ่ม5 ล้านโอ้ my god ที่อยู่บอกว่าป๊าป๊าบอกทำเอง
คือเราก็แบบ ทำเองดีกว่า
เออแค่นั้น
ทำเองมันเร็วกว่าด้วยค่ะ
ไม่เร็วหรอก
มันไม่เร็วหรอกมันเหนื่อยมากแล้วทุกวันเนี้ยนะป๊าก็เลยต้องแบบไปงานไปบ้านใหม่ทุกวันเลยไปคุมแบบไปดูเอาตรงนั้นก่อผิดฉาบผิดเอาทุบอันนี้อันใหม่เอาเอ้ยทำไมอันนั้นผิดคือทำเอง
นู่นนี่ เห็นป้าไปก็บอกว่าก่อผิดอีกแล้วก่อผิดอีกแล้วก่อผิดอีกแล้ว
เออใช่
ช่างเขาก็อยู่ๆหายๆอยู่ๆหายๆไม่รู้ว่าทำยังไง
ช่าง ใช่แล้วทีมใหม่ที่มาก็ไม่ใช่ว่า smooth นะมันก็ยังมีปัญหาอีกกระท่อนกระแท่นอยู่เรื่อยๆอะ
ใช่ก็คือเมื่อก่อนเนี่ยค่ะคือผู้รับเหมามีผู้รับเหมาไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรคนไอเนี่ยใครคะเขาไม่ยอมให้เงินช่างอ่ะ ใครคะใครที่
ฮะ
ผู้รับเหมาไม่ให้เงินช่าง
ไม่ยอม ผู้รับเหมาใช่ไหม ผู้รับเหมาเขาไม่ยอมให้เงินช่างช่างก็เลยไม่ทำหนีไปกับ
อืมเออในอดีต
ดีแต่ตอนนี้อยู่ใกล้
โอเคแล้วก็ อย่างปัจจุบันนี้เนี่ยก็ไม่รู้เป็นไรนะบ้านเราอะคือไม่ค่อยมีใครอยากจะมาทำเหรอเพราะอะไรคะอย่างเช่นอลูมิเนียมเนี่ยป๊าบ่นแหลกเลยว่ามีคนเข้ามาเสนองานมาตีราคาหลายเจ้าแล้วก็หายไปหายไปสวน สวนนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเจ็บปวดใจมากมา
คือมาเททิ้งมาเททิ้ง
แล้วก็ โทรมาบอกว่าไม่ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยแบบคือไม่มีใครมาทำให้บ้านเราค่ะ
นะคะ
เศร้ามากเลยแต่ยังไงก็ตามปีหน้านะเราจะต้องย้ายไปอยู่บ้านใหม่ให้ได้ใช่ไหม
เจ็บใจมากค่ะกับ ใช่ค่ะ
ถึงแม้ไม่เสร็จเหรอ
ไม่ใช่ต้องเสร็จไงหมายถึงต้องเสร็จไง
ก็คือความหมายของแม่ก็คือต้องย้ายไปอยู่ให้ได้คือมันต้องเสร็จ
ป๊าช่วยผลักดันให้เสร็จให้ได้ในกลางปีหน้า
ไปจริง
Fighting ค่ะพูดถึงเรื่ บ้านแล้วมีเรื่องอะไรอีกคะ
ช่องเป็นไงคะช่อง
เรื่องช่อง
ช่อง
หลักๆปีหน้าเนี่ยก็จะมีคลิปใหม่ๆที่จะมีคลิปใหม่ๆเรื่อยๆก็จะมีช่องเด็กจิ๋วชิวาวเด็กจิ๋ว
ใช่ค่ะ
Small World เด็กจิ๋ว Family นะคะ
ใช่ค่ะ
3ช่องนี้ก็จะมีอยู่เรื่อยๆค่ะ
เรื่อยๆแต่ว่าช่องอื่นก็คือไปดูได้ตลอดนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ลงคลิปใหม่แล้ว
ฝากติดตาม ไม่มีอัน
อ่ะช่องแคมูลหายไปไหนคะช่องแคมูล
เด็กจิ๋วก็ยัง ก็ไม่ได้ไปไหนแต่ว่าแม่ไม่มีเวลาทำก็คือว่า
แม่ไม่ยอมทำ ช่องอื่นๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีเวลาเราก็จะทำด้วยนะคะ
แต่ตอนนี้มันไม่มีเวลาอาจจะกลับมาทำในอนาคตตอนนี้ไม่มีเวลาแล้วแบบป๊าเนี่ยคือป๊าก็ต้องเป็นคนถ่ายเป็นคนอะไรใช่ไหมแต่ป๊าต้องเอาเวลาส่วนใหญ่อะไปทำบ้านก่อนไง
ใช่ไงเวลา
ไปทำบ้านฉะนั้น
คือไปดูบ้านทุกวันทุกวันทุกวันแน่เวลาว่างๆก็ดูนั่งโคมไฟเช็คกระเบื้องนู่นนี่นั่น
ใช่
วุ่นวายมาก
คือมันมีขั้นตอนเยอะมากขนาดพวกกระเบื้องที่มันเลือกไปแล้วเนี่ย พอจะทำจริงๆตอนนี้คือด้วยความที่มันดีเลย์มานานกระเบื้องที่เลือกไปแล้วหมดเลือกใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือมัน
เราได้รู้ว่า
ปัญหาเยอะมากอะ
หลายคนก็บอกมาเลยค่ะว่าเฮ้ยการทำบ้านมันยากเราก็ได้มารู้กันเองว่าเฮ้ยมันยากมากจริงๆคือแบบ
เหนื่อยมากอะ
มันต้องไปเช็คทุกวันและมีปัญหานู่นนี่นั่นคือแบบมันปวดหัวแทนป๊ากับแม่ค่ะ
หนูปวดหัวแทนด้วยเหรอ
เออใช่ค่ะ
มีชื่อ
นี่ไง เนี่ย
อื
<laughs>
ม
เรื่องต่อไปเรื่องอะไรพูดเรื่องอะไรดีเรื่องช่องแล้วก็เรื่อง
<laughs> แล้วปีใหม่เกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นนะ
ปีใหม่ปีหน้าเมื่อกี้ก็มีพูดไปแล้วหน่อยนึง
มีช่องใหม่ไหมมีช่องใหม่ไหม
ช่องยังค่ะเอา3ช่องนี้ให้มันแบบได้
คือ ลดไปแล้วจะเพิ่มมาอีกทำไมคะป๊า
<laughs> นั่นน่ะสิคะ <coughs> ก็เดี๋ยวก็คือว่า เกี่ยวกับช่องอ่ะที่จะใหม่ก็คือว่า ตั้งแต่กลางปีหน้านะคะเราตั้งเป้าไว้ว่าเราจะได้ย้ายเข้าบ้านใหม่ใช่ไหมถ้ากลางปีหน้าเราได้ย้ายเข้าบ้านใหม่จริงๆอ่ะ จะมีชั้นหนึ่งที่เราจะทำเป็นสตูดิโอ
อ๋อเรายังไม่ประกาศเลยมั้งว่าเราจะไม่ได้ทำไอ้นี่แล้วอะคาเฟ่
ไม่ได้ทำร้านกาแฟแล้วเดิม
เราไม่ทำคาเฟ่แล้ว
บางคนที่ติดตามดูคลิปเราที่เราพูดถึงบ้านใหม่ว่าจะมีร้านกาแฟเราไม่ทำแล้วนะคะ
ไม่ทำแล้วคือ
ไม่ทำแล้วเราจะทำเป็นสตูดิโอหมดเลย
ไม่ต้องมาแล้วนะคะไม่ต้องมานะ
ไม่ใช่ ชั้นนั้นไม่ใช่สตูดิโอค่ะ
ใช่เด็กจิ๋วไม่รู้เลย
ไม่ใช่ชั้นของร้านกาแฟชั้นหนึ่งป๊าบอกทำให้ดูเป็นห้องเต้นไม่เหรอคะ
ไม่เป็นสตูดิ
แล้วก็
อ๋อก็เป็นเขาเรียกอะไรทำ
โอ เป็นจิปาถะ
ใช่
คือ
ก็เป็นสตูดิโอนั่นแหละ
ก็สตูดิโอไว้ถ่ายคลิป
จิปาถะคืออะไรคะ
จิปาถะก็คือจิปาถะแปลว่า
อเนกประสงค์ห้องอเนกประสงค์
อเนกประสงค์อ่ะไว้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็จะ
เป็นสตูดิโอด้วยให้หนูเรียนเปียโนเรียนกีตาร์เรียนเต้นก็มาเรียนที่นี่
เป็นสตูดิโอ ก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นได้อะไรเงี้ยกับหลักๆก็คือจะเป็นสตูดิโอเนี่ยหลายมุมฉะนั้นปีถ้าเกิดเราได้ย้ายเข้าบ้านใหม่กลางปีหน้าท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเราจะได้ถ่ายคลิป ต่างๆมากมายอะไรอย่างนี้มี
ก็จะใหญ่ขึ้นบ้านเราใหญ่
ไม่ใช่ว่าเป็นโต๊ะในห้องครัวฉากเดิมๆทุกวันทุกวันเหมือนที่ถ่ายในทุกวันนี้แล้วเราจะพยายามแบบหลากหลายหลากหลายนะคะ แล้วก็อันนี้คือเรื่องช่องแล้วก็
เราจะจริงจังมากขึ้น
จะจริงจัง
เดี๋ยวมีพนักงานมากขึ้นด้วย
เดี๋ยวจะรับพนักงานเหรอคะ
คิดว่าพอ
ใช่
ใครคะ
มี
ก็รับใหม่
รับใหม่ก็คือ
เพราะตอนนี้ไม่มีที่นั่งอะปัญหาขนาดพี่สายเองยังไม่มีที่นั่งเลยค่ะ
พนักงานตอนนี้มีพี่สายก็ต้องไปนั่งที่บ้านตั้งแต่โควิดมาให้พี่สายไป work from home ใช่ไหมตอนนี้ยังไม่กลับมาเลยเพราะว่าไม่มีที่นั่งให้พี่สายยึดที่พี่สายไปทำอย่างอื่นหมดแล้ว
ทำกรงหมา
ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ไม่มีพี่สายก็เลยทั้งทำงานที่บ้าน
มีคนถามพี่ชูใจไปไหนคะ
พี่ชูชัยเขาก็ออกไปกลับบ้านเขาไปแล้วค่ะ
พร้อมกับโควิด
ใช่ตอนนั้นเขาก็กลับบ้านไปเหมือนกลับไปอยู่กับแม่อะไรเงี้ย
เหมือนก่อนโควิดป่ะคะก่อน
ไม่แล้วตอนโควิดนั่นแหละเขาต้องกลับบ้านไปกักตัวแล้วก็กลับกักยาวไปเลย
ก็ กักตัวแล้วไม่มา
จะมีนักแสดงใหม่เพิ่มขึ้นเพราะว่า
อาจ จะมีนักแสดงใหม่เพิ่มขึ้น
อาจจะ เพราะเพื่อนเพราะว่าเด็กย้ายโรงเรียนไงคะก็จะมีอาจจะมีคนสนใจอยากมา
อ๋อเดี๋ยวจะให้ไปทาบทามเพื่อนใหม่ว่ามาเล่นละครไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านักแสดงเก่าก็ยังอยู่นะคะแก๊งเก่าอ่ะทั้งสองแก๊งอะไรอย่างเงี้ยก็จะยังผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่อู๋ป๊าป๊าเขาคิดจะปั้นดาราใหม่ด้วยนะ
ใช่
ใช่ไหม
เหรอ
ก็ที่ป๊าป๊าจะคิดว่าจะเอาอาม่าหรืออีป้อมที่มาเล่น
<laughs>
จริงได้ไหม อ่ะป้าน่ะป้าเล่นได้ไหม เราก็จะต้องแบบสร้างอะไรที่มันใหม่ๆเดี๋ยวคอยติดตามชมนะคะว่าจะมีอะไรใหม่ๆนะคะ
แล้วถ้าเกิดย้ายไปบ้านใหม่แล้วท่านผู้ชมก็จะได้เห็นอาม่าของเด็กจิ๋วบ่อยๆบ่อยๆนะคะเพราะเราอยู่บ้านเดียวกัน
ใช่เพราะว่าอาม่าเขาจะย้ายมาอยู่ที่จากราชบุรีมาอยู่กรุงเทพแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อีกที่สำคัญนะคะท่านผู้ชมได้เห็นนัชชาทุกวันไหมคะก็เห็นทุกวันอยู่แล้วไม่ถึงว่าได้เห็นนัชชาตลอดเวลาเพราะนัชชาเขาจะย้ายมาอยู่บ้านเรามานอนบ้านเราเลยค่ะ
ได้จะมีห้องอนาถาด้วย
ค่ะ
ก็ปีหน้านะคะ ต้องคอยติดตามชมทั้ง3 ช่องของเราว่าจะมีอะไรใหม่ๆต้องสนุกสนานกว่าเดิมเนื้อหาเข้มข้นกว่าเดิมเราจะจริงจังแล้วก็คิดคอนเทนต์
ใช่ค่ะ ค่ะ ละครก็เนื้อหาจะเข้มข้นกว่าเดิมเยอะ
create นู่นนี่นั่นจะแกล้งอะไรน้องพิมพ์ให้หนักหนากว่าเดิมไหมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวจะเอาเผ็ดเอาแก้เผ็ดแถมของกินหนักๆกว่าเดิมไหม
อะไร เราจะมีเกมอะไรสนุกสนุกคิดเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมติดตามชมนะคะเด็กจิ๋วชิลเอาท์เด็กจิ๋ว
ใช่ ใช่ค่ะ
small world เด็กจิ๋ว family นะแล้วก็
เด็กจิ๋วแฟมิลี่
เดี๋ยวเราจะมาอวยพรท่านผู้ชมด้วยว่าในปีหน้าฟ้าใหม่เขาเรียกปีหน้าฟ้าใหม่ จะขอให้ท่านผู้ชม
พอเด็กจิ๋วนะคะเริ่มจากเด็กจิ๋วก่อนเลยค่ะเด็กจิ๋วก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องนะคะไม่ว่าทำอะไรก็ขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าอาจจะ มีวัคซีน
น่าจะมีแล้วล่ะ
ใช่ค่ะก็เลย
ก็น่าจะได้ฉีดกัน
ขอให้ท่านผู้ชมปลอดภัยนะคะแล้วก็ สมหวังในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ทุก กอย่างเลยค่ะ
ใช่ส่วนของแม่นะคะก็ขอให้สถานการณ์โควิดดีขึ้นดีวันดีคืนตอนนี้ก็เริ่มแย่ลงอีกแล้วฉะนั้นทุกคนอาจจะต้องแบบช่วยกันร่วมมือกันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในท้ายที่สุดพอมีวัคซีนขอให้สถานการณ์ดีขึ้นขอให้เศรษฐกิจของประเทศไทยและของโลกดีขึ้น
เย้เด็กจิ๋วขอให้ได้ไปเกาหลี
ทุกคนจะได้ ทุกคนจะได้แข็งแรงนะคะแบบบางคนแบบว่าล้มลงไปแบบเจ็บปวดอ่อนแอเพราะโควิดกันมามากแล้วทุกคนจะได้ฟื้นขึ้นมา
เขาสนุกโควิดเลยไม่มา
อะไรนะคะ
เขาสนุกโควิดเลย
ใช่เพราะว่ามันทำให้ชีวิตแย่ไงก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ขอให้มีความสุขแล้วก็ สมหวังในทุกประการเลยค่ะแล้วก็ดูคลิปเราอย่างมีความสุขเวลาใครเครียดอะไรใช่ไหมก็มาเปิดคลิปเราดูนะจะได้ entertain มีความสุขตลกสนุกสนาน
ละครของเราก็ตลกค่ะ
โอเคค่ะงั้นก็สวัสดีปีใหม่แจ่มใสทุกคนบ๊ายบา
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ย
อันยัง
พลุมาเลยพลุอ้าว
อย่างเดี๋ยวมา
ต้องรอเที่ยงคืนค่ะ